สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้นะคะพี่ออนก็จะใช้ตัว Pigment Art Pen นะคะ ของใหม่ล่าสุดจากทาง Staedtler นะคะ อันนี้เนี่ยก็มีการ ดึงสีเทาสีดำจากกล่องเล็กๆเข้ามาใส่ผสมด้วยตรงช่องตรงกลางนะคะมันก็จะดูแน่นๆนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะใช้สีเทาเข้มนะคะ จากกล่องนี้เลยนะ มาวาดครอบครัวชินจังนะคะ ใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ ก็มาวาดไปพร้อมกันเลยนะ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆนะคะ ของเจ้า Pigment Art Pen จาก Staedtler นี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ช่องของยอแล้วก็เลื่อนๆลงไปดูคลิปรีวิวได้เลยนะคะ หรือว่ารีวิวพวกอุปกรณ์อื่นๆเกี่ยวกับการวาดรูปนะคะ ทางศิลปะเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปที่ playlist นะคะ On Art Book Review นะคะ ก็มีรีวิวอุปกรณ์ไว้เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้นะคะ สีน้ำ สีกวอตนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ลองเข้าไปดูได้เลยนะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะ เราก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ สีชอล์กก็มีนะคะ สีชอล์กน้ำมันก็มีรีวิวไว้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนวาดรูปนะคะ ก็ไลน์มาหาพี่ออนได้เลยนะคะ ที่ line oa@on.art.book ที่แปะแถบสีเขียวข้างบนนี้เอาไว้นะคะ ก็สอบถามได้เลยมีทั้งคลาสเรียนแบบส่วนตัวนะคะ1ต่อ1 private นะคะ ทั้งเรียนที่สตูดิโอแถวแจ้งวัฒนะ หรือว่าเรียนผ่านโปรแกรม Zoom ก็ได้สำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะ หรือว่าจะเป็นคลาสเรียนออนไลน์ที่มีให้เลือกกว่า 70 คลาสนะคะ ก็ไลน์มาก่อนนะคะว่าเราอยากจะเน้นวาดหรือพัฒนาฝีมือด้านไหนนะคะ ก็จะช่วยดูให้อีกทีนึงค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปวาดรูปแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากจะให้รีวิวอุปกรณ์ใดๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ